แอปแคปคัทอัปเดตเอฟเฟกเสียงมาใหม่สามารถเปลี่ยนเสียงของเพื่อนๆให้ได้หลากหลายรูปแบบเหมือนแบบนี้เลยครับสวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาทดสอบเสียงกันครับว่าเสียงที่เราอัพยูทิ้าสวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมอีกแล้วครับกับนายตอยักษ์ในช่อง About Boy สนมครับ กลับมาพบกับแอป CapCut อีกเช่นเคยครับอัปเดตเอฟเฟกเสียงใหม่ของแอป CapCut สามารถเปลี่ยนเสียงของเพื่อนๆจากเสียงธรรมดาของเราให้ได้หลากหลายเสียงมากกว่าเดิมเลยนะครับส่วนจะมีเสียงแบบไหนบ้างอย่าลืมอัปเดตแอปแล้วไปลุยกันเลยดีกว่าครับ ครับก่อนเพื่อนๆจะไปชมคลิปนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งไปแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องอ b บอบอยสนมนะครับขอบคุณมากครับให้เพื่อนๆืนะครับไปที่แอปแคปคั t แล้วก็ไปเพิ่มโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่เลยนะครับสมมุติผมจะเลือกเป็นคลิปนี้นะครับแล้วก็กดไปที่เพิ่มเลยนะครับถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะเปลี่ยนเอฟเฟกเสียงนะครับเพื่อนๆไม่สามารถที่จะคลิกที่คลิปแล้วไปเปลี่ยนเอฟเฟกเสียงได้ทันทีนะครับ เราก็จะท่องทําการแยกเสียงออกซะก่อนนะครับเพื่อนเพื่อนเลื่อนไปหาคําสั่งแยกเสียงลักษณะแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราไปฟังเสียงต้นแบบก่อนที่จะไปเปลี่ยนเสียงกันดีกว่าครับสวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาทดสอบเสียงกันครับว่าเสียงที่เราอับอยู่นี้เปลี่ยนเป็นแบบอื่นได้หรือเปล่าก็ประมาณนี้นะครับจากนั้นเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนเอฟเฟกเสียงกันดีกว่าครับอ่าเลื่อนไปตำแหน่งหน้าสุดแตะที่แถบเสียงนะครับไปทีี่่คคําสสัังงเยนะรบ ก็จะมีในหมวดหมู่ของพื้นฐานสนุกเครื่องสังเคราะห์เสียงรวมถึงย้อนยุบเยอะแยะมากมายเลยนะครับเดี๋ยวเราไปลองกันในแบบที่1กันก่อนคือแบบของพื้นฐานนะครับแต่ที่อันแรกเลยนะครับสวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาทดสอบเสียงนะครับว่าเสียงที่เราอ่าก็เป็นเสียงเหมือนเอลฟ์นะครับก็เป็นตัวเล็กๆนะครับไปดูนที่2ครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาทดสอบเสียงกันครับว่าเสียงที่เราอัดอยู่นี้เปลี่ยนเป็นแบบก็จะมีความลึกลงไปนั่นเองนะครับไปดูเสียงสูงครับไ i สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาทดสอบเสียงกันครับว่าเสียงที่เราอัดอยู่นี้เปลี่ยนเป็นแบบอื่นได้หรือเปล่าก็มีลักษณะที่เสียงสูงมากยิ่งขึ้นนะครับจากสูงลงไปต่ําเลยนะครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาทดสอบเสียงกันนะครับว่าเสียงที่เราอัดอยู่นี้เปลี่ยนเป็นแบบอื่นได้ไห,รหรือเปลา่าโอ้ก็ต่ํามากเลยทีเดียวนะครับต่อไปไปดูเสียงถัดไปเลยนะครับเสียงนี้ฟังดีๆนะครับสวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาทดสอบเสียงกันนะครับว่าเสียงที่เราอัดอยู่นี้เปลี่ยนเออมันก็มีความเหมือนกับว่าใช้เครื่องเสียงดีๆเนาะประมาณนี้เหมือนเหมือนกําลังจะร้องคลาวเกะอะไรประมาณนี้ครับไปดูเสียงเอเคิครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาทดสอบเสียงกันครับว่าเสียงเสียงก็ค่อนข้างจะเป็นเสียงกล้องกังวานแบบมีเอ็กโคนั่นเองนะครับก็หมดในหมวดหมู่ของพื้นฐานแล้วนะครับเพื่อนๆสามารถกดถัดไปหรือไปแตะที่หมวดหมู่สนุกได้เลยนะครับจากนั้นเราไปเลือกอันแรกเลยนะครับเพื่อนๆฟังดีๆนะครับสวัสดีครับทกนเ่อัดนนี้ไราผมว่ามันเท่ดีนะครับเอออ่ะลองดูอั duc, นถัดไปนะครับ ุติครับเสียงกันเสียที่เราเสียงแบบแบตเตอรี่ใกล้จะหมดแล้วกําลังหมดเรี่ยวหมดแรงอะไรประมาณนี้นะครับไปดูชิปมั้งครับสวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาทดสอบเสียงกันนะครับว่าเสียงที่เราอัปอยู่นี้เปลี่ยนเป็นแบบอื่นได้หรือเปล่าอืมแล้วไปดูโรบอทหรือว่าเสียงหุ่นยนต์นะครับสวัสดีครับตํารวจวันนี้เรามาทดสอบเสียงกันะครับว่าเสียงที่เราอัปอยู่นี้เปลี่ยนเป็นแบบอื่นได้หรือเปล่าอ ก็ห <g ül> มดในหมวดหมู่ของสนุกนะครับจากนั้นเราไปดูในหมวดหมู่ของเสียงนะครับหรือว่าเครื่องสังเคราะห์เสียงนั่นเองนะครับไปดูเสียงที่1นนะครับเป็นเสียงซิงค์จะซิงค์ลักษณะแบบไหนไปฟังเลยครับสวัสดีครับทุกคนวันนี้เราาทดสอบเสียงกันครับ,บเสียงที่เราดับอยู่นเพงเป็น,ปนด้อลักษณะเหมือนออโต้จูนเลยนะครับเพื่อนๆก็ลองไปใช้ดูนะครับเขาก็เหมือนกับพูดปรับตามเสียงดนตรีที่มีอยู่ในนี้นั่นเองครับ ต่อไปไปดูเสียงอิเล็กทรอนิกส์นะครับสวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาทดสอบเสียงกันะครับว่าเสียงที่เราอัดอยู่นี้เปลี่ยนเป็นก็มีความวิววิววิว,วนะครับและเดี๋ยวเสียงถัดไปนะครับกําลังฮิตในทิกต o k เลยนะครับผมอ่านไม่ออกนะครับทิมเบรหรือเปล่าถ้าออกเสียงผิดต้องขออภัยด้วยนะครับไปฟังเสียงนี้คุ้นๆในทิกตอกเลยนะครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาทดสอบเสียงกันครับว่าเสียงที่เราอัดอยู่นี้เปลี่ยนเป็นแบบอื่นได้หรือเปล่าก็เห็นเขาเอาเสียงนี้นะครับไปทํารีวิวแกนท่านแกนนี่มันก็เพิ่มความจากคลิปที่มันแบบธรรมดาก็แบบตลกไปได้เลยนะครับอาก็หมดในหมวดหมู่ของเครื่องสังเคราะห์เสียงต่อไปไปที่หมวดหมู่ของย้อนยุคนะครับกดเข้าไปเลยไปดูอันแรกเลยนะครับสวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาทดสอบเสียงกันครับว่าเสียงที่เราอัดอยู่นี้เปลี่ยนเป็นแบบอื่นได้หรือเปล่า อ่าก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็ลองฟังดูเนาะไปเสียงถัดไปครับโลฟายสวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาทดสอบเสียงกันครับว่าเสียงที่เราอัดอยู่นี้เปลี่ยนเป็นแบบอื่นได้หรือเปล่าอ่าประมาณนี้นะครับและเสียงสุดท้ายเลยนะครับสวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาทดสอบเสียงกันครับว่าเสียงที่เราอัดอยู่นี้เปลี่ยนเป็นแบบอื่นได้หรือเปล่าก็ลองมาจนครบทุกรูปแบบของเสียงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับถามเพื่อนๆเลยนะครับว่าเพื่อนๆชอบเสียงอะไรมากที่สุด ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับถ้าเพื่อนๆต้องการเลือกเสียงอะไรก็แตะแล้วก็กดที่เครื่องหมายถูกต้องได้เลยนะครับสมมติผมอยากจะเอาเป็นเสียงตัวนี้เลยแล้วก like ันนะครับเสียงซิงเสร็จแล้วผมก็กดที่เครื่องหมายถูกต้องนะครับเรียบร้อยนะครับจากนั้นเพื่อนๆสามารถที่จะไปปรับอัตราความดังของเสียงนะครับตอนนี้เราแตะอยู่ที่แถบเสียงนะครับเพื่อนๆไปที่คําว่าระดับเสียงนะครับก็เพิ่มไปเลยนะครับ บางเสียงมันเบาเราก็เพิ่มให้มันดังขึ้นได้ด้วยนั่นเองครับจากนั้นก็กดที่เครื่องหมายถูกต้องเลยนะครับก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวไปฟังอีกครั้งหนึ่งกันครับสวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาทดสอบเสียงกันครับว่าเสียงที่เราอัดอยู่นี้เป็นเป็นเป็นได้หรือเป เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆอาจจะไปตกแต่งเอฟเฟกต์นู่นนี่ตามที่เพื่อนๆต้องการได้เลยนะครับจากนั้นก็ Export นะครับซึ่งสามารถที่จะเลือกความละเอียดแล้วก็อัตราเฟรมเรตตรงนี้ได้เลยนะครับจากนั้นกดที่ลูกศรชี้ขึ้นเพื่อทำการ Export ได้เลยครับเรียบร้อยกดเสร็จสิ้นเลยนะครับ <forgetting. S 2> เดี๋ยวเราไปฟังเสียง B4 ฟอร์กับอ f t เตอร์ที่ผมทำในวันนี้กันดีกว่าครับสวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาทดสอบเสียงกันครับว่าเสียงที่เราอัดอยู่นี้เปลี่ยนเป็นแบบอื่นได้หรือเปล่าสวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาทดสอบเสียงกันครับว่าเสียงที่เราอัดอยู่นี้เปลี่ยนเป็นแบบอื่นได้หรือเปล่าเป็นยังไงบ้างครับเพื<ๆ>่อนๆสำหรับการเปลี่ยนเสียงของเพื่อนๆด้วยเอฟเฟกเสียงที่อยู่ในแอป Cap Cut อัปเดตมาใหม่มีเยอะแยะมากมายเลยนั่นเองครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็ทำให้เพื่อนๆมีความสุขกับการตัดต่อคลิปด้วยแอป Capcut นะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์มาร่วมพูดคุยกับผมได้เสมอครับและที่สำคัญเลยนะครับถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดเกี่ยวกับการตัดต่อด้วยมือถือง่ายๆแบบนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามและกด กระดิ่งให้ช่อง about boy สนมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่ได้พลาดทุกการแจ้งเตือนของ YouTube นั่นเองนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบายมีคลิปแนะนำให้เพื่อนๆกดดูได้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ